มีลงหม้อแปลงใหม่
ครับ
แล้วก็เอ่อเดินระบบไฟฟ้าภายในลานปู่ใหม่ทั้งหมด
ครับ
ครับก็คือไม่ได้เดินทั้งหมดไม่ได้เดินอะไรมากมายคือลงหม้อแปลงแล้วก็เดินสายตั้งเสาใหม่
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ซีถามว่าสรุปแล้วจะได้ทำไหมครับ
เมื่อวานเราทำสัญญาหม้อแปลงไฟไปแล้ว
อ่า
เมื่อวานวางมัดจำไปแล้วนะครับสี่แสนสี่ร้อยบาท
ครับ ครับ
ไม่ได้ทำ
อันนี้อันนี้อันนี้ทำไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
นะครับ มีงวดต่อไปหลังจากหม้อแปลงมา
ครับ
เราจะจ่ายอีกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาท
ครับ
นะครับ แล้วก็งวดสุดท้ายอีก อีกอีกเท่าไหร่เนาะห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นกว่าบาท
ครับ ก็ก็ประมาณนี้จ่ายเป็นสามงวด งวดแรกคือจ่ายไปแล้วสี่แสนกว่าบาท
ครับ อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็งวดที่สองก็หลังจากหม้อแปลงมาลงเสร็จนะครับ ลงเสร็จนั่นแหละก็คือจ่ายงวดที่สองงวดที่สามจะจ่ายก็ต่อเมื่ออุปกรณ์ของไฟฟ้ามาลงแจกสายอะไรให้เราทั้งหมดนั่นแหะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
จะจ่ายงวดที่สาม
ครับ
นะครับ อันนี้
ทั้งหมดสามงวด
ทั้งหมดสามงวดครับ
ครับ
ไม่ได้จ่ายงวดเดียว
อืม
ก็เห็น FC พูดเหมือนกันว่า ระวังเขาโกงนะระวังโน่นนะ
ใช่ เพราะว่า นั่นแหละคือสิ่งที่ FC กลัวว่า
เดี๋ยว สอบถามตามคอมเมนต์
ครับ
FC คือก็ถามว่ากี่เฟส
ขอไฟเป็นไฟสามเฟสนะครับ หม้อเป็นอ่าหม้อขนาดใหญ่นะครับ 250 kVA นะครับ ใหญ่มากนะ
อ๋อ ใหญ่
นะครับ เป็นไฟสามเฟสนะครับอ่าเรื่องต่อไปเรื่องขอหม้อเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกก็คือคงคงน่าจะจบโดยไม่ยากนัก
ๆ ครับ
ตอนนี้เราก็จัดโปรสินค้านะครับ
อืม
วันนี้ก็มี FC ซื้อของกันมาพอสมควรคึกคัก
เอาหม้อไฟก่อนดิ
ก็หม้อไฟไงก็
ก็โปร
เดี๋ยวคอม
หม้อไฟมันเกี่ยวข้องกับ
ไปจากลงหม้อไฟ
คอมเมนต์คอมเมนต์
หม้อไฟ
FC บอกว่าทำไมราคาแพงจังโดนหลอกหรือเปล่า อันนี้พูดตามตามคอมเมนต์
อ๋ออ่านอ่านอยู่ในช่องพิลาวันเลย
ตามคอมเมนต์
นะครับมีที่ไหนมันถูกกว่านี้ครับ
ไม่รู้ FC เขาก็เป็นห่วงเขาก็ถามมา
อ่ะก็ก็เข้าใจแล้วแหละครับ ก็คือต้องต้องถามว่าแนะนำมาหน่อยได้ไหมบริษัทที่มันถูกอะครับ
ไม่พี่ก็บอกเขาว่าพี่เอาติดต่อทางไหนทางไหนทางไหนอะไรประมาณนั้น
คือคือมันอย่างนี้
อ๋อไม่ไม่มันมันมีขั้นตอนของมันนะครับ การ
ค่ะ
ใช่
สัญญาเนี่ยไฟฟ้ามันมีบริษัทเอาบริษัทที่รับเหมาอยู่กับการไฟฟ้าอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ ราคาอย่างนี้เป็นราคาที่ถูกกว่าขอกับการไฟฟ้าโดยตรง
อืม
ค่ะ
แล้วมีการต่อรองมีการพูดคุยกันได้ แล้วมีการอ่าขายคืนหม้อแปลงด้วย
ขอคืนมาแปลงด้วย
อ่าขายคืนหม้อแปลงถึงอาจ
อันเก่า turn turn
จะอาจอาจจะราคาน้อย คือขายคืนนะครับขายคืน
ก็คือขายสองเฟสตัวนี้ไป เอาไปทบกันกับตัวสามเฟสที่จะมาลง
ครับ ใช่ครับ
ครับ
เขาก็ให้ราคาเราดีนะหมื่นห้าเต็มเลยเนาะ
อืม
ให้เหมือน <laughs> จะตกใจราคาหมื่นห้าคือเขาบอกมาเลยว่าราคาจริง
เอาจริง
ๆ ราคาหม้อไฟเนี่ย ของของหม้อเล็กเนี่ย ราคาถ้าซื้อกันจริงๆเฉพาะราคาหม้อไฟอ่ะมันจะอยู่ที่สี่หมื่นบาทเท่านั้นเอง
ครับ
แต่เราไม่รู้เราจับรวมกันทั้งหมดแล้วไม่รู้ค่าอะไรบ้าง
อืม ครับ
นะครับ ก็เลยได้มาเท่าไหร่แล้วคุณเอง
ๆมันเหมือนแพง
ครั้งแรกที่ขออะ สามสามแสนกว่า
สามแสน
อ่า มันเป็นค่าโนดค่าเงินประกันไฟหนึ่งแสนบาท
ครับ
นะครับ เงินจริง ๆ แล้วอ่ะถ้ารวมยอดจริง ๆ มันจะแพงกว่านี้นะ รวมรวมแล้วเนี่ยมันเป็นการ turn หม้อเก่า แล้วก็เอ่อเงินประกันไฟยังอยู่ที่ของเก่านะคือหนึ่งแสนบาท
ครับ
นะครับในค่าหม้อค่าดำเนินการค่าอะไรทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ก็คือห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนะถ้าจำไม่ผิดเป๊ะๆเลยนะ ประมาณนี้
ราคานี้คือเบ็ดเสร็จเลย รวมอุปกรณ์รวมอะไรเรียบร้อยแล้ว
เบ็ดเสร็จเลย ทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยต้องเปลี่ยนเสาอีกต้นหนึ่งที่จะมาตั้งใหม่ เพื่อรับหม้อต้นนี้
อื ม ครับ
นะครับ ทั้งหมดเลย
ก็คือหม้อสามเฟสอยู่ที่ 250 kVA
ครับ
เป็นหม้อใหญ่มาก
พอใช้ไหม
โอ้โห เหลือเฟือครับ
พี่บอกบอกอีกรอบนึงเพราะว่าแสดงว่าช่องไอชัยเมื่อวานไม่ได้เขามัวทำงานเพราะไอชัยทำงานอยู่เมื่อวาน
ใหญ่มาก
ครับ บอกว่า
คือระยะเวลาที่ว่าจะได้ใช้เนี่ยนะคือมันนานแค่ไหน
สัญในสัญญาดำเนินการคือ 45 วัน
อ่า
นะครับ เราอ่าแต่จริง ๆ แล้วเขาบอกว่าจะไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนเขาจะทำให้เสร็จนะครับเพราะที่ช้าเนี่ยมันไม่ได้ช้าที่เขาทำช้าที่หม้อสั่งซื้อหม้อที่ที่โรงงานนะ
อืม อ๋อ
สามสัปดาห์
ครับที่นครปฐมแล้วก็ส่งเข้าตรวจที่การไฟฟ้านะครับตรวจเสร็จถึงจะส่งกลับมาให้แล้วก็ค่อยจะมาติดตั้งนะครับไฟฟ้าจะมาติดตั้ง
อืม ครับ อ๋อ ครับ
เพราะเขาเองก็ดำเนินการให้เราหมดทุกอย่าง เราไม่ต้องไปเดิน
ครับ
นะครับป้าแตนเซ็นให้เขาไป แล้วเขาก็ไปเดินให้ทั้งหมด
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
เราไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร
ครับ
นะครับ แล้วก็อ่ารายละเอียดต่างๆ เรื่องไฟเนี่ยเขาจะแยกสายไว้ให้เราเวลามีงานจะต่อหม้อนี้อีกสองสามจุดนะครับที่ต่อไว้ให้
ครับ
มันก็จะง่ายขึ้น
และ และที่นี่การก็คือแล้วระบบภายใน
ระบบ
ตรงที่เป็นเอ่อดินที่เราจัดเป็นรอบๆที่ FC จับจองไว้แล้ว ตรงนี้ก็คือมีเสาเรียบร้อยหรือยังไงครับ
อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้ยังไม่พูดถึง
อันนี้พูดถึงก็คือ
เราเราเอาแค่แค่หม้อลงให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่า
อ๋อแค่หม้อลง อ๋อก็คือเรื่องหม้ออย่างเดียว
ถ้าถ้าจะคุยยาวไปถึงตรงนี้ จะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เมื่อวานเขาก็บอกแล้วเนาะถ้าถ้าเราไปซื้อเองไฟม้วนหนึ่งเนี่ยคือพันเมตรเนี่ย
พันเมตรครับ
มันจะตกประมาณห้าหมื่นเศษๆนะครับ
ครับผม
ของเราใช้สี่เส้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่รวมเสาไฟเสาไฟนี่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันหนักคือสายไฟ
ครับ สายไฟ
ครับ ก็ประมาณ ก็ก็ตกเท่าไหร่ละจากโน่นมานะครับ ดึงมาดึงเสามาเนี่ย
โอ้โห
มันก็น่าจะ
ไกลพอสมควร
เกินห้าร้อยเมตรเนาะ
ได้
น่าจะเกินสองม้วน เกินแสนบาท
ใช่ ผมว่าเกินยังไงก็เกิน
อ่าเฉพาะสายเฉพาะค่าสายไฟไม่เกี่ยวกับเสานะ
ใช่
ตั้งเสาอีกต้นละเท่าไหร่ เสาสูงเอากี่เมตรแปดเมตรหรือเก้าเมตร
อืม ใช่ ครับ
นั่นแหละคือเราต้องมาคิดกันอีกทีหนึ่งพร้อมอุปกรณ์แล้วจะเป็นต้นละเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ
อ่าอันนั้น อันนั้นเลยเอาไว้ก่อน
นี่กูเรียกหม้ออย่างเดียวก่อน
แต่นี่ก็คือเรื่องหม้อกับอุปกรณ์ที่จะลงหม้อสามเฟสอย่างเดียว
อ่า ครับ เออแค่นั้นกับกับส่วนที่จะต่อเข้ามาอะไรเนี่ยค่อยคุยกัน เพราะว่า
ครับ
มันมันมีแค่สายเก่า พอใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้อยู่
ครับ
เราก็ค่อยหาเงิน
อ่า
แล้วค่อยแล้วค่อยมาขยายต่อไป
ครับ
นะครับ ค่อยๆดำเนินการไป
อืม
คือไม่สามารถทำเลยทีเดียวได้ เพราะไม่มีงบประมาณ
ครับ
นะครับ ต้องขอบคุณคุณเหน่งที่ให้งบประมาณตัวนี้มานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ
ขอบคุณคุณเหน่งนะค
คุณเหน่งให้ขายที่
โอ้ต้องขอบคุณพี่เหน่ง
นะ
ะ
มากนะครับ
ครับ
นี
เมื่อวาน
นี่นะ
่
นี้คุณ
คะ
อยู่
เหน่งโอน
ขอบคุณพี่เหน่ง
ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน
โอนให้นะครับ
นะคะ
ครับ
อืม นะครับก็ต้องขอบคุณที่
ครับผม
ขอบคุณพี่เหน่งมาก
ที่สนับสนุนกันนะครับก็
ครับ
ใช้ด้วยกัน
อ่า นี่แหละคนถามว่าแล้วแล้วค่าคอมการขายล่ะ ก็นี่ไงไฟฟ้านี่ไงก็เลยบอกเขาอยู่นะครับ
ครับ
ค่าไฟนี่ครับสี่แสนบาทนี่ไงครับ
ค่าคอมก็คือเอาไปไปสมทบกับอุปกรณ์ของไฟฟ้าที่จะลง
เออ คนบางคนคิดอีกว่าผมได้ค่าคอมเยอะนะนี่งาน
อ๋อ
ก็เลยบอกนี่แหละไฟฟ้านี่แหละคุณหนิงโอนให้เมื่อวานนี้
อ่า โอ
ยืนยันว่าพี่อนุวัฒน์ไม่
นะครับ
้
ได้
ไม่ได้อะไรนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้อะไรสักบาทเดียว
ง่าย
เพราะผมโอนไปที่ไฟฟ้าเลย
นะครับ
โอ้เออ
อืมไม่ได้โอนให้พี่อนุวัฒน์
นะครับ
เออพอดีว่าหลาย ๆ ช่องจะได้รู้กันว่าเออผมไม่ได้อะไรอย่าว่า
ครับ
จะได้กระจ่างชัดเนาะ
ผมได้อะไรถ้าได้อีกถ้าให้อีกเนี่ยผมก็จะให้นี่แหละ ไม่ได้เอาไปไหน
ครับก็คือลงที่หม้อเหมือนเดิม
ที่บางคนบอกว่าราคาที่ดินมันแพงนี่ก็คือเหมือนเหมือนมีการว่าตกลงกันว่าจะเกี่ยวกับเรื่องหม้อหม้อไฟด้วย ก็เลย
ใช่
ก็ใช่ครับใช่ครับ
ต้องขายราคานี้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
นั่นแหละ
อ่าคือคือแบ่งล็อก ถ้าถ้ามองว่าแพงมันก็แพง ถ้ามองว่าถูกมันก็ถูกมันอยู่ที่มุมมอง มองถ้าถูกถ้าเราบอกเราอยากใกล้องค์ปู่เราไปซื้อที่ที่อื่นได้ไหมมันไม่ได้
ใช่
แล้วมีที่จะจัดแบบนี้ไหมไม่ได้ ถ้ามองว่าถูกมันก็ถูกถ้ามองว่าแพงโอ้โหไร่หนึ่ง
อืม
กี่ล้านไร่ละ
ได้ละแปดแสน
ไร่ละแปดแสน
ก็เหมือนมาช่วยกันหม้อไฟ
โอ้ยทำไมมันแพงจัง
มันมัน
ด้วยแหละ
แต่อย่าลืมว่า
จริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจเนาะ
เราได้ที่ตรงนี้เอาไว้เป็นทำกิจกรรมเรื่องลานองค์ปู่
ครับ
ครับ
ได้ที่ตรงนี้ได้บ้านหลังนี้
อืม
ถ้ามองให้มันถูกถึงบอกว่ามันถูกมันไม่ได้แพง
ครับ
นะครับ แล้ว FC ทุกคนเต็มใจไหมเต็มใจที่จะที่จะที่จะช่วยกันที่จะทำนะครับ
อื ม
คนที่ซื้อเนี่ยจะไม่บ่นอะไรนะครับบอกว่าดีเพราะได้มาอยู่อย่าง
ครับ ใช่
อยู่ใกล้องค์ปู่
และที่ที่จัดล็อตคือ เรียบร้อยคือเต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้วครับ
เต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้ว
มีแต่จะขอเพิ่มอยู่เออ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ยังเหลืออยู่อีกที่หนึ่งอยู่ครับ
คือที่
ด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านหน้าที่ตีรั้วข้างในเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพูดเล่นผมพูดเล่นเฉยๆแหม
มาเล่นแซวๆกันเล่น
ยัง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 
แซวๆกันเล่นนี่อยู่ชัวร์
เออแซวเล่นแหมไป
ยังนะยังยัง
ก็ถือว่าเต็ม
โอเคเนาะ
อืมอย่างอย่างตอนนี้ก็เลยเงินมันไม่พอ
นะครับ ครับ
ก็เลยจัดโปรเพื่อช่วยหม้อไฟกัน
อืมครับ
ครับ
นะครับ FC ก็บอกเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกดีมากเลยช่วยมาพอสมควรนะครับ
โอ
คนหนึ่งโป้รคนนี้
ค่ะ
อ่าคุณ
อืม
คุณกุ้งคนลงรักอ่ะที่ซื้อสองแปลงอ่ะ
ครับ
อันนี้ซื้อโปรมาทั้งหมดสองหมื่น
โอ
กับเก้าร้อยบาทนะครับ
้
โอ้
นี่พูดได้เลย
สองหมื่นกับเก้าร้อย
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
นะครับ แล้วคุณขวัญตาซื้อโปรกาแฟมาเช้ามาเนี่ยก็คือคือเริ่มช่วยกันมานะครับ
อืม ครับ
เออมันมีอะไรดีๆกว่านี้ แต่ยังไม่พูดนะครับ เก็บไว้นะไว้คลิปหน้าคลิปนู้นไปก่อน
ครับ โอ้ โหอย่านานมากครับ
ว่าจะได้
เก็บไว้
FC ได้รอลุ้นกันอีกเยอะนะครับนะ
เออ
โอเคนะครับ FC ก็เจอ
โหไปกันเร็ว
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
กันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ